ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านจักรยานนะคะ เราพาน้องพีเจมาถอยจักรยานใหม่ ดูสิคะว่าน้องพีเจจะได้คันไหนไปดูกันเลยค่ะ
นี่ ประดับยานยนต์ นี่ค่ะ ชื่อร้านอยู่ข้างบนอยู่ตลาดมีนบุรี โอ้ไม่ยอมลงจากคันนี้เลย เฮ้ย ไม่ยอมลงจากคันนี้เลย
กินรถพุ่ง
จริงเหรอ เอ้ย อย่างเท่อะ แต่พูดถึงสีเขียวนี่ก็สวยเหมือนกันนะ ชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วหน่อย นั่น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 
จะไป
อ๋อไม่ยอมลงเลยครับ ของเด็กๆก็มีนะคะ ข้างบน จะเป็นคันเล็กๆ นี่ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ อยู่ตลาดมีนบุรี อันนี้พาน้องเจมาดูจักรยาน อย่างเยอะเลยค่ะ มีจักรยานเยอะมาก
เล่นได้ลมบ้างเลย
จักรยานเด็กเพียบเลย
โลแล้วก็ มาข้างหลังนี่เอาออกไปเลยดีกว่า ถ้าจะติดก็เอาออกไปเลย
ลองให้ไปขับอย่างนี้ก่อน
ได้
แล้วค่อยไปถอด แล้วค่อยถอดออก
งั้นเอานี่ครับ209 เดี๋ยวโอนแล้วกันเนาะ
ตอนนี้พาน้องเจมาถอย
โอเคลูก
รถจักรยานใหม่
เริ่มลูก เราเล่นเกียร์ไป เดี๋ยว
ไหนน้องเจหันมาสิ
เกียร์หามาก่อน เกียร์หามาก่อน
เป็นไง ชอบไหม ชอบไหมครับ ไหนได้คันไหน ได้คันสีดำ <laughs> ลองปั่นดูสิพอดีไหมพอดีเนาะ โอ้ โอเคไปเลยครับโอ้ปั่นกลับบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย ไปปั่นกลับบ้านเราเลย แล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ
กำลัง แกะพลาสติกห่อหุ้มจักรยานครับ
แกะเองเลยนะครับ แกะเองเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห พ่อเก่งจังเลย โอ้
รอบเด็กมาก
อีกอันหนึ่งครับข้างหน้าอีกอันหนึ่ง ใช่ตรงนั้นแหละอีกอันเดียวก็ปั่นได้แล้ว
มาโอเค
ลุยเลยขึ้นดิ นี่ โอ้ย นี่ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วดูความผิวของน้องเจโอ้โหอย่างไว <laughs> อ้าวมา น้องเจก็มาถึงบ้านแล้วตอนนี้ปั่นจักรยานเล่นแล้วลองความแรงของจักรยานไปเลย เบรกเบรกเร็วๆ นี่ดูความเร็วเอาดีกระดิ่งด้วยนี่ มองข้างหน้าสิลูก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสิ
เดี๋ยวป้าจะนี้จะเปิดไฟนะครับ
ไป เลี้ยวมาสว่างมากเลย นี่มีไฟด้วย ว้าว
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ